ใบตองทำอะไรน่ะ
สี
สีอะไร
สี
ระบายไม่ถูกแล้ว มันเกินแล้ว
สี ดี
หืม
ถือใบ ถือใบ
<laughs>
ถือ
เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ
ขี
เสร็จแล้วเหรอคะ
เก
อ่ะ <laughs> เก็บแล้วเหรอ
ขี
ไม่ระบายอีกแล้วเหรอ
บาย
ฮะ ระบายอีกไหม
บาย
โอ้โห ระบายเนี่ย สวยงามมาก เป็นเส้นๆไปหมดเลย
อา
ใช่ไหม ค่อยๆดีค่ะ ค่อยๆดีลูก
แม่
จ้า
ถือ
ทำไม
ถือแม่ หมี มาหมีมา ถือแม่